มา เราจะมาข้อที่สิบเจ็ดนะครับ ข้อที่สิบเจ็ดอันนี้ก็จะเป็นวิทย์คำนวณแล้วนะ เป็นวิทย์คำนวณนะครับ โจทย์เขาบอกว่านักเรียนได้รับการแจ้งข่าวจาก <coughs> ครูเวรประจำวันนะครับ ว่าน้ำประปาของโรงเรียนมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นในเดือนถัดไป นักเรียนและเพื่อนก็ต้อง <coughs> หาวิธีที่จะช่วยลดการใช้น้ำในห้องน้ำของโรงเรียน นักเรียนได้สร้างโปรแกรมเพื่อติดตามและก็วิเคราะห์การใช้น้ำในห้องน้ำในแต่ละช่วงเวลา น่าสนใจ ในขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมมีดังนี้ ซึ่งเขาก็จะให้ช่วงมาใช่ไหม A เขาบอกว่าแสดงผลลัพธ์และแนะนำผ่านหน้าจอ น่าจะท้ายๆเลยใช่ไหมครูก็จะ เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดถึงในเรื่องของการ flowchart หรือการทำโปรแกรมการแสดงผลก็น่าจะอยู่ท้ายๆถูกไหม ซึ่งจากตัวเลือกเป็นไง โอ้ท้ายหมดเลย และอีกอย่างหนึ่ง F ก็อยู่ก่อนเพื่อนเลยงั้นเราไปอ่าน F กันก่อน อันนี้เพื่อความเร็วนะครับนะกำหนดตัวแปรอ่ะโอเคก็น่าจะใช่ เพราะกำหนดพารามิเตอร์หรือกำหนดตัวแปรทุกอย่างให้มันเข้าไปกันไปก่อนนะครับคำนวณคำนวณและเปรียบเทียบค่าน้ำเพราะฉะนั้นถ้าจะคำนวณและเปรียบเทียบ ก็น่าจะอยู่ท้ายๆเช่นเดียวกันครูมองนะครูมองนะนะครับคำนวณและเปรียบเทียบก็น่าจะอยู่ท้ายๆนะอือฮึนั่นเอง แล้วก็ให้โปรแกรมเก็บข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลอ่า C ต้องมาก่อน D ถูกแล้ว C แล้วก็มาเป็น D เก็บข้อมูลนะครับ เก็บข้อมูลก่อน เพราะนั้นน่าจะเป็น F แล้วก็มาเป็น C อ่ามีสองอันเข้าทางแล้วนะครับอ่าเก็บข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์ไง ก็นี่ไง เอ้าตอบแบบง่ายเลยไม่ต้องอ่านจบเลย ด้วยกระบวนการนะครับกำหนดตัวแปร อันที่หนึ่งกำหนดตัวแปรสองทำอะไร เก็บข้อมูลก็ถูกแล้วสามก็วิเคราะห์ วิเคราะห์จากนั้นเสร็จแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็สร้างทางเลือกอ่ะก็ใช่อ่ะก็สี่ก็สร้างทางเลือกมา แล้วก็เปรียบเทียบว่าแต่ละทางเลือกเป็นยังไงอ่ามันก็เป็น flowchart นั่นแหละนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็แสดงผลจบ ข้อนี้ไม่ได้ยากนะ ง่ายมากด้วยนะครับ ข้อที่สิบเจ็ด ยากตรงที่โจทย์มันยาวแค่นั้นเอง ครูมีแนวคิดอย่างนี้ว่านะครับ โจทย์วิทยาศาสตร์ ยิ่งโจทย์ยาวยิ่งช่วยให้ข้อมูล วิทยาศาสตร์ถ้าโจทย์ยิ่งสั้น คุณต้องแม่นจริงๆ อันนี้วัดความรู้ความวัดวัดความจำอะแต่ถ้าเป็นการวิเคราะห์มันต้องให้ข้อมูลมาให้เราวิเคราะห์อย่างเงี้ยครู ถ้าถ้าถ้าเป็นส่วนตัวของครู ถ้าเป็นโจทย์ยาวมาครูยิ้มเลยแหละนะครับอ่ะข้อสิบแปดเกี่ยวกับอะไรวันหนึ่งเด็กชายเห็นบุคคลที่มีอิทธิพลบนโซเชียลมีเดียอ่าถ้าเป็นโซเชียลมีเดียก็น่าจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีถูกไหมการใช้สื่อการใช้เทคโนโลยีนะครับอืมเนื้อหาไม่เหมาะสมด้วย ส่งเสริมให้เกิดความรุนแรงอ่าเฮ้ยวิธีใดวิธีใดถามวิธีและที่ควรปฏิบัติเพื่อทำให้สถานการณ์นี้ดีขึ้นโดยไม่ได้เกิดผลลัพธ์อ่าไม่ได้เกิดผลลบแล้วก็ผู้อื่นง่ายสุดเรากำลังเจอกันบ่อยมาก ถ้าปิ๊งในหัวครูตอนนี้ก็คือ report report ไปที่ใคร report ไปที่บริษัทไงนะครับ ไปที่เช่น Facebook ก็ report ไป Facebook YouTube ก็ report YouTube Instagram หรือที่ใดตามที่ใดก็ตาม มีไหม report ก็คือรายงาน บล็อกคนนั้นตอบโต้ บล็อกคนนั้นตอบโต้โพสต์โอ้อันนี้ไม่จบหรอก แชร์โพสต์อันนี้ก็ไม่จบ นี่ไง ตอบข้อสี่ใช้อย่างสร้างสรรค์เห็นไหมฮะ แป๊บเดียวเองทำโจทย์ทำโจทย์แป๊บเดียวเองเนาะลองดูลองดูข้อต่อไปข้อสิบอืมเชิงซ้อนแล้ว ต่อไปมาเชิงซ้อน เชิงซ้อนในปีนี้มีอยู่สองข้อ ข้อละห้าคะแนนเลยนะ มันซ้อนยังไงก็คือมันจะให้เราเลือกมากกว่าหนึ่งคำตอบ แต่ก็ออกแบบข้อสอบมาไม่ได้ยากมาก นักสักเท่าไหร่ เขาบอกว่าเรามาดูซิข้อแรก ต้นไม้ต้นหนึ่งมีการแตกกิ่งก้านขวามากกว่าซ้าย แตกกิ่งแตกก้านขวามากกว่าซ้าย ขวาอยู่นี่ ซ้ายอยู่นี่ สิ่งที่เกิดขึ้นทางขวามากกว่าทางซ้ายก็คือ จากที่เราดูก็คืออะไรมากขึ้นลูกใบ ใบมากขึ้น ถ้ามีใบมากขึ้นสิ่งที่เราเห็นก็คือ ก็มันมีแสงถูกไหม ถ้าเป็นกลางวัน อ่ะ กลางวันถ้าเป็นดี ก็เกิดกระบวนการอะไรมาก สังเคราะห์ด้วยแสงก็คือโฟโตซินเทซิส เกิดกระบวนการนี้ กระบวนการนี้สิ่งที่ตาม สิ่งที่ใช้ก่อนเลย ใช้ ซี โอ ทู มันมีโจทย์อยู่ข้อหนึ่งเมื่อหลายปีมาแล้ว กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงสามารถที่จะลดคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศได้ ในในบรรยากาศได้นะครับ ต่อไป สิ่งต้องใช้ใช้น้ำ สิ่งที่ได้ได้เอ่อแล้วอะไรต่อ ต้องใช้แสง แล้วก็ต้องใช้คลอโรฟิลล์ ได้อะไรเกิดขึ้น ได้น้ำตาล ซี หก เอช สิบสอง โอ หก แล้วก็ได้ออกซิเจน อืม เพราะฉะนั้นถ้ามีมากนะครับ ถ้ามีมากก็ได้มาก ถ้ามีน้อยก็ได้น้อยนั่นเอง อันนี้คุณครูปรับไมค์ก่อนนะ มันเสียงมันดังเกินไปครับ ลองดูสิ ด้านขวาของต้นปลดปล่อยออกซิเจนมากกว่าซ้าย อ่ะ ก็ถูกนี่ นี่ไง เชิงซ้อนแล้ว ด้านซ้ายดูดคาร์บอนไดออกไซด์ เอ้ย โน ไม่ใช่ ด้านขวาสร้างน้ำตาล ใช่ครับ เพราะว่าใบมากกว่าก็ใช่ไง ใช่ไม่ใช่โอด ใช่ไม่ใช่ใช่ แค่นั้นเอง ไม่ยาก ไม่ยากอีกแล้ว ทุกครั้งที่ครูบอกคือไม่ยากอีกแล้วนะคะ <laughs> มาข้อต่อไปข้อยี่สิบข้อสุดท้าย นำวัสดุสี่ชนิดคือ A B C D มาทดสอบการนำ อ๋อ นำความร้อน เรื่องของความร้อน นำความร้อน เรื่องของความร้อนใช่ไหม การถ่ายเทความร้อน หรือการนำความร้อนเนี่ย จะมีอยู่ ครูชายขอใช้ภาษาอังกฤษด้วยเนาะ ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนที่เรียนภาคอินเตอร์ด้วย หนึ่ง นำความร้อน นำความร้อนก็คือเป็นสะพานพาไป เอ้ย เป็นสะพานให้ความร้อนวิ่งผ่านไป ตกเต๊กตกเต๊กตกเต๊กตก เช่น เอาโลหะไปจี้กับเทียน แล้วก็ความร้อนจากเทียนก็ไหลผ่านโลหะไปเจออะไรก็ได้นะครับ อันที่สอง พา คำว่าพาหมายถึงไปด้วยกัน ลักษณะง่ายๆก็คือ ถ้าเราต้มน้ำ เราต้มน้ำนั้น น้ำจากเชื้อเพลิงก็จะ เอ้ย ความร้อนจากเชื้อเพลิงจะส่งมาที่น้ำ แล้วก็ทำให้น้ำร้อนขึ้นนะครับ พอทำให้น้ำร้อนขึ้น น้ำก็เกิดกระบวนการอะไรครับ ระเหย ถูกไหม ก็ระเหย พอระเหยเสร็จปุ๊บก็เกิดอะไรเกิดขึ้น ก็พาความร้อนไปด้วย พาความร้อนไปด้วย เพราะฉะนั้นคำว่าพาก็คือตัวกลางก็พาไป ไปด้วยกันเลยนะครับ อันที่สาม แผ่รังสี แผ่รังสีก็คือ ความร้อนวิ่งวิ่งมาหาเราเองเลยนะครับ ด้วยความสามารถเช่น เราด้วยความสามารถของเขาเอง ไม่ว่าจะเป็นเราตากแดด เราตากแดดอย่างเงี้ย แสงจากดวงอาทิตย์วิ่งด้วยความเร็วเร็วมากเลย สามคูณสิบกำลังแปดเมตรต่อวินาทีเนี่ย เขามาเอาแสงมาด้วย เอาความสว่างมาด้วย แล้วเอาความร้อนมาด้วย อันนี้ก็คือแผ่ความ แผ่รังสีความร้อนมานะครับ เอามาดูข้อนี้ ด้วยอุปกรณ์การทดลองดังรูป โดยการวางดินน้ำมันขนาดเท่ากันที่ปลายวัสดุ อืม และเริ่มจับเวลา จับเวลา ตั้งแต่เริ่มต้นจนเริ่มเยิ้ม นักเรียนลองคิดดู ถ้าวัสดุไหนหรือวัตถุไหนที่นำความร้อนได้ดี แป๊บเดียวก็ร้อน ดินน้ำมันก็เยิ้ม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องตามหาก็คือว่าเวลาที่ใช้ก็ต้องน้อย นั่นคือความสามารถในการนำความร้อนที่ดี ถูกไหมครับ เรามาดู ผลการทดสอบเป็นดังนี้ นี่ไง น้อยสุด ถ้าเป็นครูนะ อันนี้อันดับที่หนึ่ง อันนี้อันดับที่สอง อันดับที่สาม และร้อนช้าที่สุดคืออันดับที่สี่ นี่ ต่อไปมาดูซินะครับ วัสดุทั้งสี่ วัสดุ B นำความร้อนได้ดีที่สุด ไม่ใช่นะครับ วัสดุทั้งสี่ชนิด วัสดุ D นำความร้อน เหมาะสำหรับการนำเป็นด้ามกระทะ อืม ถูก ใช่ เพราะด้ามกระทะมันไม่ร้อน ห้ามร้อน อืม วัสดุทั้งสี่ วัสดุ C เหมาะสำหรับ อ่า ถูกต้องครับ ก็เหมาะที่สุดแล้ว ในการนำไปทำกระทะ เพราะฉะนั้นนี่คือข้อสอบเชิงซ้อนจริงๆ ก็มันมันต้องมีเหตุนั่นแหละครับ เราต้องมีเหตุวิเคราะห์ มีสถานการณ์วิเคราะห์ หลักการก็คืออ่านให้เข้าใจ หนึ่ง ดึงความรู้ว่าโจทย์ข้อนี้พูดถึงเรื่องอะไรนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนค่อยๆวิเคราะห์ แต่อย่าลืมว่าอย่าใช้เวลามากเกินไปนะ ถ้าเราวิเคราะห์ถูกเรื่องแล้ว แล้วก็อ่านดีๆ ครูว่าเด็กนักเรียนทุกคนสามารถทำได้ ครูก็ขอเป็นกำลังใจนะครับ ชุดนี้เป็นของปีที่แล้วนั่นเอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอบเมื่อปี หกสิบแปด ปีนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับนักเรียนนะครับ ที่จะสอบสำหรับปีการศึกษา หกสิบแปด สอบปี หกเก้า วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ก็เป็นกำลังใจให้นักเรียนคนไหนที่สนใจเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปดูที่ในในช่องของคุณครูไม่ว่าจะเป็นของ Facebook ของ TikTok แล้วก็ของใน YouTube ด้วย ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ คนไหนที่มีข้อสงสัยหรือข้อคำถามสามารถที่จะคอมเมนต์หรือแชทมาหาคุณครูได้ สำหรับวันนี้คุณครูก็กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีครับ